กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับทุกคน ส่วนกางเกงยีนลีวาย 501 ตัวนี้รหัส 119 เป็นงาน Made in บังกลาเทศ ขนาดวัดจริงเอว 32 ยาวทั้งตัว 33 ปลายขา 8 ย้ำอีกทีนะฮะ รหัส 19 Made in บังกลาเทศ ขนาดวัดจริงเอว 32 ยาวทั้งตัว 38 38 นะครับ ปลายขา 8 ราคา 1,800 บาท เป็นสีบลูยีนเข้มๆ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนฮะ เป็นผ้าค่อนข้างจะหนาแล้วก็ออกนิ่มๆนะฮะคล้ายๆเนื้อทรายนะตัวนี้นะจะเรียกเป็นเนื้อทรายเลยก็ว่าได้นะตัวนี้ สีสวยๆเข้มๆนะครับลูกค้าขนาดตามป้ายเป็นป้ายหนังแท้ W 32 L 30 W 32 L 30 นะตัวนี้นะเป็นรุ่น 501 ป้าย Red Tab สกรีนรีไวสองหน้าอยู่ครบนะฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านในกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ รายละเอียดด้านในจะเป็นรุ่นป้ายแคร์4ใบนะฮะ4ใบ5ใบก็ว่าได้นะฮะถ้ารุ่นป้ายแคร์เยอะๆอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหลังปีพศ 2000 ขึ้นมานะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูให้นะ ก็เช่นเดิมครับใบที่1ก็จะบอกที่มาที่บรรทัดบนสุด Made in อะไร ใบยาวๆนี้ก็บอกวิธีการเก็บรักษาก็จะประมาณที่ว่าซักเครื่องด้วยน้ำอุ่นนะฮะ ใบที่3ใบที่4นะก็จะบอกวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็เลขสถานที่ผลิตขนาดไซส์ แล้วก็เป็น PO สั่งซื้อสั่งจ้างการผลิตนั่นเองนะฮะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆมีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวผมดูให้นะ ถ้ามีก็จะมีอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะกระเป๋าแดงด้านซ้ายโคนขาด้านซ้ายก็จะเป็นกระเป๋ารุ่นฉลอง100 ปี กางเกงที่สกรีนฉลอง100 ปีก็คือสกรีนเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปีนั่นเองนะฮะถ้าไม่สกรีนก็อาจจะเป็นรุ่นก่อนฉลอง100 ปีหรือหลังฉลอง100 ปีนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะ รายละเอียดอื่นๆอีกไหมก็จะมีแล้วก็จะมีป้าย Red Bat ป้าย Red Bat ก็จะมีแถบ Silver Lining อยู่2ขอบข้างนะฮะจะเป็นแถบสีเงินใช้กล้องส่องพระส่องดูนะฮะ ก็จะเห็นเป็นตัว L S L S and Co นะฮะก็ย่อมาจาก Levi Strauss and Co นั่นเองนะครับทุกคน เป็นงานสภาพสวยๆแน่นๆเลยนะฮะเสมือนใหม่นะฮะ จะเป็นกางเกงมือสองนะลูกค้านะก็คือผมแจ้งรายละเอียดชัดเจนนะฮะสวยครับลูกค้าตัวนี้เดี๋ยวให้ดูงานปลายขานะ งานปลายขาจะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่เล็กนะฮะ นะฮะงานปลายขาครับเป็นการเย็บแบบลูกโซ่เล็กนะฮะสวยๆครับในคลิปเป็นไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะลูกค้านะ เนี่ยครับงานปลายขาสวยๆนะ สวยเข้มเสมอตัวฮะตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยๆเข้มๆเสมอตัวนะฮะ ผมให้ดูรายละเอียดอีกทีนะครับเผื่อใครฟังไม่ทันก็ตัวนี้รหัส 19 ก็คือว่าถ้าลูกค้าสนใจจริงๆตัวนี้แจ้งแอดมินมาว่าขอดูรหัส 19 นะฮะ ขนาดวัดจริงเอว 32 ยาวทั้งตัว 38 ปลายขา 8 ราคา 1,800 บาทนะฮะเลขกระดุม 3,440 นั่นเอง Made in บังกลาเทศขอบคุณที่ไว้วางใจกันแล้วก็ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณที่เชื่อใจกันนะครับทางร้านเราขายของด้วยความตรงไปตรงมาโปร่งใสนะครับ หวังว่าคงมีโอกาสได้รับใช้ลูกค้าต่อๆไปนะครับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ